มาพี่น้อง อ่อมกบวันนี้อ่อมกบหน่อยอืมอ่อมกบหน่อยสองตัว เออใส่ผักจักสวนหนึ่ง <laughs> อ่อมเอาเจาะพี่น้องเอา
หืม
เอาแต่พ่อกิน กินเธอเดียว เผาก่อนครับ อืม ตากล้องน้องเปรมได้ไหมนี่ ตรงนี้นำตากล้องในหน่อยเดี๋ยวคนหน่อยใจตากล้องน้องเปรมทำงานอยู่นะครับ
เอ๊ะ
ทำงานช่วยพ่ออยู่นะครับตากล้องน้องเปรมอืม
อะ
น่าน
ฮะ ฮะ
เผาซะก่อนครับสูตรสูตรโบราณพี่น้อง สูตรโบราณต้องเผา เผาเพื่อให้มันหอมอืม
น้ำอะไร
เพื่อให้มันหอมเพื่อ ลดความข้าว
ฮ่า
เพิ่มความแซ่บ กลมกล่อมหอม ต้องเผาไฟบ่แม่นเผาแบบไหม้เด้พี่น้องเผาพอร่นลวกจักหน่อย
ให้มันใหม่เลย
เออเอาไปเอาไปคั่วบานเอาไปตัดเป็นชิ้นเป็นตอนแล้วก็จังมาอ่อมกันใส่ผักเอาติดตามครับผม
นี่
มาพี่น้องบาดนี้ได้วัตถุดิบแล้ว ทำการเรียบร้อยแล้วกบอืม ขัวใส่เครื่องครับ ขัวใส่เครื่องที่ตำมานี่ เครื่องที่ตำก็มี
แหลกเลย
เออมีข่าตะไคร้พี่น้องบักพริก
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
เออใส่เกลือจักหน่อย
แต่ว่าแต่ว่าจะมองไม่เห็นเพราะว่าเงามันบัง
เออ โอ้บางบางเงา นี่ตำออกมาประมาณนี้พี่น้อง ใส่ไปเลยขัวใส่กันก่อนครับ
น่ะ
เออขัวใส่
แล้วนี่ผัก
เออ ใส่น้ำล้างโคกจักหน่อย กุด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 
กึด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 จวด
จว ดนี่
โอ้
<laughs> ขัวไปเพราะมันมันหมาดพี่น้องว่าแม่นขัวให้สุกทีเดียวหรอกขัว พอเครื่องมันน้ำ <coughs> เครื่องหอมๆจักหน่อย ก็สิ แซ่บจักหน่อย สีออก หอมๆ ขัวพอเครื่องหอมๆพี่น้อง
อื
มันขัวให้มัน
ม
มันขัวให้สุกทีเดียว
อืม
นี่ครับ ขัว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 
แต่ว่ากินโคตรแรงอ่ะ
เออกินเครื่องแบบ เครื่องที่ตำเลย ขาตะเอาจังมานี่ใส่ข้าวคั่วไปก่อนพี่น้อง ให้เข้ากัน ข้าวคั่วปื๊ด ปื๊ด ใส่ข้าวคั่ว ตามใจชอบครับปริมาณเอา ใส่ผงชูรสเลย นี่สูตรใส่ก่อน เดี๋ยวจะลืม ปลาแดกเจ้าประจำ
จำไม่ต้องลืม
จวดเออ
จำไปเลยไม่ต้องลืม
น่ะได้เริ่มหอมเดี๋ยว
กินโคตรแรงอ่ะ
เอ้ยหอมขนาดบานเอาใส่ผักใส่ผักบาน ผักมาบาน นี่พี่น้อง ผักเตรียมมาล้างดีๆ ใส่ไปเลยครับ นี่ นี่ มีเบิด ผักในสวนเก็บมาแต่ในสวนพี่น้อง
นู่นสวน กินแรงอ่ะ
นี่แหละมันยังเสียบ ของแท้ของแท้ผักอีตูผักกระแยง ใส่ไปแล้วพี่น้อง เออใบมะกรูดก็ใส่ไปนำ
ซุปเปอร์ผัก
อืมเออ ผัก
ไม่ต้องกิน
ผักในสวนนี่แหละผัก
อะไรแล้วกินแต่ผักก็พอโอ้โห
ออมกินผักคักๆใบบักอื้อหยอดบักอื้อ
ผักโคตรเยอะ
อืมเห็นบ่ เข้ากันอมลอมเดี๋ยว ใส่หอดใบมะละพี่น้องใส่หยอดมะละนี่บักอื้อหน่อยใส่เป็นหน่วยเลย
แดงแดงแดง
เออ ผักไอ้กระแยงผักกระแยงพี่น้องผักกระแยงผักอีตูโอ้ใส่ขนาด
เฮ้
เนี่ย
กินโคตรแรงอ่ะ
ประมาณนี้เลย เติมน้ำเล็กน้อยบาท
นู่น
เติมน้ำสักหน่อยอ่ะ ตัว
ค่อยมา
นี่ แต่บ่พอเราเติมได้อีกพี่น้อง ช่วงนี้ข้นได้ข้นไปซะก่อนอย่าให้มันติดก้น
ใช่
ข้าวคั่วมันสิติดก้นช่วงแรกข้นไปซะก่อน ถ้าว่า
คนแล้วก็คนคนคน
เออถ้า ถ้ากบเปื่อยเนี่ยมันข้นบ่ได้พี่น้องบาดมันสิมัน
มือดิดก้น
กบมันสิละลายเออ ช่วงแรกนี่ข้นได้ข้นไปซะก่อน เอาติดตามครับผม สุกแล้วพี่น้อง ผ่านไปประมาณ สิบยี่สิบนาทีได้อืมอืมน้ำขอนลงพอดีโอ้ยอุจุ โอ้หอมขนาด <coughs> ในระหว่างนี้ต้องคนไปเด็ด เลย มันสิติดก้นเพราะว่าเราใส่อันนี้แหละพี่น้องอื้อ ไอมา น้ำอุจุ น้ำก็เติมเอาได้พี่น้องช่วง สุดท้ายนี่คัน มักน้ำก็เติมได้อีก ไปแซ่บๆกันเลยครับผม สวัสดีครับพี่น้อง เอา พอกันตั้งสองสามทีดีแล้วครับ เวลาค่ำๆเมนูอ่อมกบพี่น้อง วิธีการทำอยู่ต้นคลิปติดหนึ่ง มันเฮ็ดบ่ยากพี่น้องเฮ็ด ง่ายๆบ้านๆแซ่บๆได้ปะ นะฟักแกมก็มี ใบ บัวบกบักแตง ไปนี่ ยังก็ใส่บัวพี่น้องใส่กับเจียวบองเบิ่ง ครับโอ้หลายพี่พี่น้องบักแข้งบักเขือเทียบเลย แข้งเทียบ หลาย มาแซ่บๆกันเลยครับ บ่ลายใหญ่ห่างข้าวเหนียวสิบบาทคือเก่า มามาพี่น้องข้าวแรงเนี่ยมืด มืดค่ำมาแล้ว อืม อืมแบบกว่าพี่น้องใส่มาละเองหน่อย ผมอำลำนิดหน่อย ใส่หย่อนมาละเป็นหน่อยหนึ่ง นี่มากัน บักอื้อหน่อยพี่น้องอืม อืมหอมแจ่มแห้ง มามาครับ แต่ก็เจียวบอง อ้อมกบหน่อยพี่น้อง ลูกโดด อืม อืม มันเป็นไปอาบน้ำมากมาก แม่พิมพ์บ่ทันเดียว มาเลยมาเลย ใช้น้ำหน่อยหนึ่งพี่น้องเพราะจุก็จะจำ
ฮะ
อืมมาเลยมาเลย
สวัสดีครับ
อืม เรียนโตจังหน่อย พระเอกเพิ่น ฟองส่องเพิ่นพี่น้อง อืม โอ้ใส่ผักหลายๆจำต้องอยู่ ที่บ่จานมาเลย อืม ถือพริกหน่วยพี่น้อง โอ้โห แซ่บขนาดบัด อืม กบหน่อยๆค่อยๆเลย หอมผักกะแยงขนาดครับ หอมผักกะแยงหินๆเลย อืม ได้ยัง
ซาลาเปา
อืม
ลูกนึง
อืม ขยับมาอืมขยับมาน้ำพ่อ อืมกินทั้งหลวมทั้งเจ้า
ตอนนี้มันร้อนอยู่
เออ
กินไม่ได้ หืม
อืม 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 อืมผักพี่น้อง ผักในสวนนี่ เก็บมาใส่ได้เบิด
ซุปเปอร์
น้องเปรมว่าซุปเปอร์ผัก
อันนี้เขาเรียกว่าซุปเปอร์ผัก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 
อืม
ผักเยอะเกิน
ออมแต่กบซื้อ บ่แซ่บนะ
อืม
ต้องใส่ผักอย่างเดียว
ไม่เขาเรียกว่าซุปเปอร์ผัก
อืม
ไม่ต้อง ออมกบไม่ต้องออมอะไรเอา กินแต่ผักก็พอ เพราะว่ามันเยอะผัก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 แล้วก็ผัก อือหือโคตรเยอะ
อืม หอมมะละช่วง อืมมะละหน่อย อืม
รู้เลย
ผมอำลำ
อันนี้อันนี้ซาลาเปาอันใหญ่ เย็นไหม
อืม แซ่บขนาด เอ้า ลืมน้ำแม่ขอน้ำขวดหนึ่ง
มา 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 มา
โอ้โอ้โอ้แม่ได้ยินเดี๋ยวดอก อ่า น้ำเย็นไหมบ่ ขอน้ำเย็นๆจ่วยๆมันร้อนแฮง
อ่ะ อ่ะ วัน อ่ะ
คือบักพริกหน่วยพี่น้อง พริกดอ จำๆยุบๆ อืม
โอ้โห
อืม
ครึ่งหนึ่งเท่ากับไส้กรอก อันหนึ่งอ่ะเนี่ยครึ่งหนึ่งเท่ากับไส้กรอกอันหนึ่งโอ้โห
อู้เผ็ดแห้งพี่น้อง คือบักพริกดอ บักพริกหน่วยว่างยาเจ้าของ กันบ่ซั่นมันก็บ่แซ่บถึงพริกถึงขิงแห้งอีหลีพี่น้อง เมนูอ่อมกบ ใส่ผักเบิดสวนโลด
หมด
อ๋อแซ่บๆฝากพี่ตอนน้องไว้มักก็กดไลค์กดแชร์ด้วยครับขอบคุญขอบคุณพี่น้องคือเก่าที่เขามาติดตามและชมจนจบเนาะครับเนาะคลิปนี้ไว้ส่ำนี้พี่น้องคลิปหน้าก็พ้อกันใหม่ผมกับน้องเปรมลาพี่น้องไปเพียงเท่านี้
เดี๋ยวไปกินต่อ
สวัสดีครับเออ
ขอบคุณค่ะบ๊ายบาย
น้องเปรมไปกินต่อ
ไปแล้ว